เปิดประตูเข้าไป มันกลายเป็นห้องโล่งๆ ส้วมหายไป อาจารย์ถามว่าแล้วไปห้องน้ำห้องไหน
ใช่เพราะเป็นคอนโด
เออ เพราะเป็นคอนโด ให้ไปเช่าอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกัน ห้องข้างๆ แล้วไปเข้าห้องนั้นแทนเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่แหละคือจุดซับ เพราะว่าลมมันเข้าไป ฮวงมันเข้าไปไง
อืม
ในในห้องน้ำมีจุ้ยด้วย
ครับ
ฮวงจุ้ยครบเลย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
อาจารย์ครับผมได้ยินเขาเรียกว่าชุดข้อมูลหนึ่งพูดถึงห้องน้ำที่บอกว่าห้องน้ำเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดขุมทรัพย์ของบ้านอันนี้จริงเท็จแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
<laughs> เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดเยอะมาก
ครับ
นะคะ เข้าใจผิดว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นจุดขุมทรัพย์ แล้วมีคนถามอาจารย์เยอะแยะมากมาย เรื่องนี้อาจารย์เคยพูดไปตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราก็มาตอบคำถามกันอย่างจริงจังกันสักทีนะคะ
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าห้องน้ำเนี่ย เอ่อ ในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้อยู่ในสารระบบของฮวงจุ้ยเลย
อืม
เพราะห้องน้ำเนี่ยอยู่ข้างนอกบ้าน
ครับ
ต้องนึกย้อนกลับไปในสมัยเมื่อเป็นร้อยร้อยปี
อืม
เอาแค่ร้อยปีนะแต่ฮวงจุ้ยจริงๆมีมาตั้ง
ครับ
สี่พัน กว่าปีละ ตามที่จดบันทึกไว้มี สี่พัน กว่าปี ไม่ได้จดบันทึกก็มีมากกว่านั้นนะคะ
ครับ
เราลองย้อนกลับไปดู
อืม
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเป็นไทยในสมัยก่อน ถ้าย้อนกลับไปเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย เราจะเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในบ้าน
ครับคือหมายความความหมายของอาจารย์คืออยู่นอกบ้าน
ถูกไหม อยู่นอกตัวบ้าน
ไม่ได้แบบ
บ้านที่เราพักอาศัย
อืม
นอน นั่งทำงานกินข้าว
ครับ
ไม่มีห้องน้ำ อยู่ในผนังบ้านตรงนี้
อืมครับ
เหตุผลก็เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ย ห้องน้ำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่สกปรก
ครับ
อ่า เราไปถ่ายกันเนี่ย เขาก็จะขุดหลุมใช่ไหมลึกๆแล้วก็วางแผ่นกระดานเพื่อ
อืม
เอ่อ นั่งเหยียบได้
ครับ
จากนั้นเนี่ย เอ่อ ขอบเขตของห้องน้ำก็คือกั้นแค่เป็นผนังสี่ด้านเท่านั้นเอง
อืม
แค่กั้นไม่ให้ใครมองเห็น
ครับ
หรือไม่ให้เรามองเห็นใคร
อืมครับ
เออ นะคะ บาง บางที่ยังหลังคายังโล่งเลยด้วยซ้ำไป
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ใกล้ๆห้องน้ำเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นออกมา
อืม
มันไม่มีระบบกำจัดกลิ่น หรือว่าระบบกำจัดเอาเข้าไปเก็บเอาไว้หรือยังไงเหมือนสมัยนี้
ครับ
โดยเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องน้ำในสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นห้องที่สกปรกโสโครก แล้วก็ถ้ามีแมลงวันก็แมลงวันตอม อาจจะแพร่เชื้อโรคได้อีก
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนตรงเนี้ยห้องน้ำจึงไม่ถูกระบุเอาไว้ในฮวงจุ้ยอ่า
ในตัวบ้านอ่าในฮวงจุ้ยด้วย
ในสารระบบฮวงจุ้ยในสมัยก่อน
ครับ
อ่า แต่พอเป็นสมัยนี้เรามีวิวัฒนาการการก่อสร้างมากมาย เทคโนโลยีก็สามารถทำให้การเก็บ อุนจิ
ปฏิกูลอ่า
<laughs> สิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะคะเก็บเข้าไปใน
ครับ
ถังแซดเก็บเข้าไปแล้วก็ทำให้ไม่มีกลิ่นขึ้นมาได้
ครับ อืม
ห้องน้ำในสมัยนี้บางครั้งยังนอนได้เลย
ครับ
ติดแอร์หอมกลุ่น
อืม อืม
สบายใจ
อืม
คนอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมง
ครับ
ก็มีถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยในปัจจุบันมีการศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยค่อนข้างเยอะแต่สารที่ถูกส่งต่อมันมีความคลาดเคลื่อนต่อในหลายๆยุคหลายๆสมัย
อืม
ถึงแม้ปัจจุบันจะสร้างห้องน้ำให้สวยงามแล้วนะคะ
อืม
ซินแสที่ไม่ได้มีความรู้ด้านวิชาการเลยก็ยังคงมองว่าห้องน้ำเป็นสิ่งสกปรกอยู่
ครับ
อ่าอาจารย์จะโยงให้ฟังตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันก่อนนะ
ครับ
นะคะ ซินแสที่มีความรู้เชิงวิชาการน้อยหรือไม่ได้ศึกษาเชิงวิชาการมาก็จะมองว่าห้องน้ำเป็นสิ่งสกปรกก็ยังไม่ให้ห้องน้ำไว้ในบ้าน
อื
อีกเหมือนกัน
ม
อันนี้ในแง่หนึ่งยังไม่พูดโยงกลับมาที่คำถามบอยนะ
ครับ ครับ
เอออาจารย์ก็เคยไปเจอมาเหมือนกัน
เป็นไงบ้างครับเคสที่เจอ
อ่า เคยไปเจอมาจริงๆเจอมาหลายเคสนะคะจะเล่าสองเคสสั้นๆก็แล้วกันว่ามีคนนึงเนี่ยเชิญให้อาจารย์เนี่ยไปจัดฮวงจุ้ยให้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ต่างจังหวัดเขาเคยเชิญซินแสท่านหนึ่งที่โด่งดังมีชื่อเสียงมากในอดีต
ครับ
มาจัดให้เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะอาจารย์ไปถึงก็เข้าไปดูในห้องที่มันเป็นห้องน้ำของบ้านหลังนี้เออเปิดประตูเข้าไปมันกลายเป็นห้องโล่งๆส้วมหายไป
อืม
มีมีท่อมีระบบท่อมีจุดเดิมร่องรอยของร่องรอยของส้วมแต่ไม่มีส้วม
ครับ โถใดๆเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีแล้วเอาออกไปหมดแล้วคือห้ามคนเข้าห้องนี้อาจารย์ถามว่าเอาไว้ทำอะไรปิดไว้เฉยๆเก็บของได้ไหมไม่ได้
อืมอืม อ้าว อ้าว
ซินแสคนนั้นห้ามเก็บของทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็ถามว่าซินแสคนนั้นเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งสกปรกและเป็นสิ่งอัปมงคลให้เอาไปไว้นอกบ้านนอกบ้านของเขาก็คืออันนี้มันเป็นทาวน์เฮาส์รุ่นเก่านะคะแบบสมัยเก่าดั้งเดิมเลยเดินเข้าไปหลังบ้านลึกๆลึกๆเลยแล้วก็มีดงกล้วย <laughs> ห้องน้ำไปสร้างใหม่ตรงนั้น
อ๋อ
อ่ะมีห้องน้ำอยู่ชั้นบนด้วยก็รื้อออกเหมือนกัน
เฮ้ย
นี่คือเรื่องจริงเออ
เพราะมีความเชื่อว่าห้องน้ำเป็นจุดอัปมงคล
ใช่เป็นจุดอัปมงคลเป็นสิ่งสกปรกแล้วก็ไม่ควรจะอยู่ในบ้านนี่คือความเชื่อดั้งเดิมแต่เอามาปนไม่มีการปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัย
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เชิงวิชาการไม่ศึกษาเพิ่มเติมก็มองว่าห้องน้ำเป็นสิ่งอัปมงคล
อืม
ตามยุคเดิม
ครับ
อ่ะอีกเคสหนึ่งอาจารย์ไปที่คอนโดนะคะคอนโดนี้เนี่ยคอนโดแพงนะอยู่กลางเมืองเลยนะก็หลายปีแล้วเหมือนกันที่ไปมานะคะอาจารย์ก็ถามว่า
อืม
ห้องน้ำเนี่ยหายไปไหน เอาออกเหมือนกัน เอาโถออกเหมือนกัน
อืม
เป็นซินแสคนเดียวกัน ที่ไปดูให้เนี่ยบอกว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งอัปมงคลให้เอาออกไป อ่ะ อาบน้ำก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้เลยนะ เก็บของก็ไม่ได้ เหมือนปิดไว้เฉยๆห้องนั้น
ครับ
อาจารย์ถามว่าแล้วไปห้องน้ำห้องไหน
ใช่เพราะเป็นคอนโด
อ่า เพราะเป็นคอนโด ซินแสแนะนำว่าให้ไปเช่าอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกัน ห้องข้างๆ แล้วไปเข้าห้องนั้นแทนเป็นห้องน้ำ
เอ้า
หรือถ้าไม่เช่า หรือถ้าไม่ซื้อ หรือถ้าไม่เช่า คือยังก็ต้องใช้ห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องตัวเอง
เออ
ถ้าไม่เช่าไม่ซื้อก็ให้ลงไปใช้ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
อืม ถามในความเป็นจริงว่าสะดวกไหม
<laughs>
อ่ะ อันนี้คือความสุดโต่ง แล้วก็การไม่หาความรู้เพิ่มเติมของซินแสแล้วไม่ปรับตัวตามยุคสมัยก่อน
ครับ
ก็มองว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งอัปมงคล
อืม
และมาอีก
อืม
พอมาในผ่านมาอีกเจเนอเรชันหนึ่ง อ่า ซินแสที่พอจะมีความรู้เชิงวิชาการบ้าง
ครับ
อ่า แต่เรียนมาอาจจะไม่ครบถ้วน
อืมอืม
บอกว่าห้องน้ำเป็นจุดซับอย่างที่บอยบอก
มันไปจากตรงนั้นมาสู่ตรงนี้วิวัฒนาการมันปรับแบบสุดขั้วได้ไงครับอาจารย์
อ่า คนเราพอมีความรู้ก็เข้าใจว่าความรู้มันถูกต้อง
เออเออ
ศาสตร์หนึ่งศาสตร์จะมีความรู้หลายวิชาอยู่ในศาสตร์นั้น บอยเข้าใจไหม
อืมอืม
การที่เราจะเรียนจบเป็นหมอได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าบอยจะเรียนแค่วิชาเดียวแล้วเป็นหมอ หรือว่าเรียนแค่ชีวะอย่างเดียวเป็นหมอได้ไหม ไม่ได้ มันก็ต้องเรียนอย่างอื่นด้วย
ครับ
นะคะ แล้วเอามา mix รวมกัน เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน มีความต่อเนื่องกัน
อืม
อ่า ทีนี้ซินแสอีกส่วนหนึ่งแล้วกัน ไม่ระบุชื่อ
อืม
ซินแสอีกกลุ่มหนึ่งที่พอจะมีความรู้บ้าง แต่ความรู้อาจจะไม่ครบถ้วนหลายๆวิชา
ครับ
เรียนมาว่า อากาศมีมวล
อืม
ฮวงจุ้ย โอเค เป็นเหมือน เหมือนวิทยาศาสตร์
ครับ
ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ ฮวงคือลม จุ้ยคือน้ำ อากาศมีมวล ลมมีมวล และมันจะ landing หรือโคจร มันจะวิ่งไปที่จุดที่ต่ำ
อืมอืมอืม
อันนี้คือความเป็นจริง
และถูกต้องตามหลักโหราโห
ถูกต้องห้องน้ำก็คือจุดที่
อ่า ต่ำที่สุด
ต่ำที่สุดในบ้าน ทำไมห้องน้ำต้อง ต้องต่ำที่สุดในบ้าน
เพราะอะไรครับอาจารย์
ก็ให้น้ำมันไหลทิ้ง ถ้าห้องน้ำสูง น้ำมันจะไหลเข้าห้องน้ำ หรือน้ำจะไหลออกมานอกบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นห้องน้ำยุคใหม่จะลงไปอีกหนึ่งขั้นอีก
ถูกไหมคะ อ่า
step หนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่อีก step หนึ่ง เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย เวลาเราอาบน้ำ หรือว่าเราล้างห้องน้ำ ห้องน้ำเวลามันเปื้อนเราก็ต้องล้าง
ครับ
เรามาล้างห้องรับแขกไหม
อืมอืมอืม
ไม่ล้าง ถูกไหมคะ เราเช็ดเอา แต่ว่าห้องน้ำเราต้องล้าง เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ย เวลามันไหลอยู่ในห้องน้ำ มันก็จะไม่กระชอก หรือมันจะไม่ไหลกลับเข้ามาในบ้าน
อืม
ห้องน้ำเป็นจุดที่ต่ำ ลม หรืออากาศมันก็จะ landing มันจะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ
อืม
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นซินแสกลุ่มนี้ที่พอจะมีความรู้อยู่บ้าง ก็บอกว่าห้องน้ำนี่แหละคือจุดซับ เพราะว่าลมมันเข้าไป ฮวงมันเข้าไปไง
อืมอืม
ในในห้องน้ำมีจุ้ยด้วย
ครับ
ฮวงจุ้ยครบเลย
อ่
อื แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ยังไงครับ
เพราะห้องน้ำอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ขังและเก็บเอาไว้
ทำไมครับอาจารย์
เวลาเทน้ำก็ไหลลงข้างล่าง
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
กดชักโครกมันก็ดูดออกไป
ครับ
อ่า ห้องน้ำเป็นที่ที่ไม่ได้ไปเก็บสะสมไว้นะ แต่เป็นที่ที่เอาออก
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
พลังงานที่มันเข้าไปสะสมไว้นั้น มันไม่ได้สะสมแล้วอยู่ตรงนั้น มันก็จะต้องถูกเอาออกไปด้วย
มาจริงแต่ก็ไปจริงเหมือนกัน
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยในพลังงานของบ้านของเราเนี่ย
อ๋อ
มันก็มีการแบ่งเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆที่อยู่ในบ้าน
ครับ
นะคะ รูปแบบต่างๆหลายๆรูปแบบที่อยู่ในบ้าน เวลาที่ซินแสคำนวณออกมาก็จะมีหลายรูปแบบหลายๆจุดในบ้าน มีพลังแบบนู่น มีพลังรูปแบบนี้อยู่ณจุดใดๆ อาจจะมีจุดที่เป็นจุดที่ประจุพลังงานร้าย
อืม อืม
อยู่บางจุดของบ้าน และจุดพลังงานดีอยู่บางจุดของบ้าน
ครับ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ย ถ้าอยู่ในจุดของพลังงานดีก็ดีไป
อืมครับก็ส่งเสริมคนที่อยู่ในบ้าน
ถ้าอยู่ในจุดของพลังงานร้าย
ครับ
ก็อาจจะส่งผลร้าย เช่นเดียวกัน
อืม
จากที่เคยเข้าใจว่าเป็นจุดทรัพย์
อืม
อาจจะเป็นจุดเสียทรัพย์ไปเลยก็ได้
อืมอาจารย์ครับถ้าห้องน้ำอยู่ในจุดที่ดีเหมือนที่อาจารย์บอกอยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างนั้นนะห้องน้ำจะส่งเสริมด้านไหนบ้างที่ไม่ใช่ด้านขุมทรัพย์ที่เราเคยคุยกันมาครับ
อืม ห้องน้ำเราก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของธาตุเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
จริงๆวิชาฮวงจุ้ยมันมีหลายวิชา
อืม
กรณีที่เรามองแค่ความเป็นธาตุ ห้องน้ำเราก็มองเป็นธาตุน้ำด้วย เพราะฉะนั้นการที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีจุดที่ส่งเสริมให้กับธาตุใดๆได้บ้าง เช่น
ครับ
ส่งเสริมธาตุน้ำหรือส่งเสริมธาตุไม้
อืม
ก็จะยิ่งทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมีความเป็นมงคลในทางฮวงจุ้ยมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม
พอมันอยู่ในจุดที่ดีมันก็จะส่งเสริมพลังดีโดยรวมให้บ้านหลังนี้ คนที่อยู่อาศัยก็จะได้รับพลังงานที่ถูกยุคถูกสมัย
อืม
อ่า และไม่มีความขัดแย้งกันในบ้านเกิดขึ้น
ครับ
นะ พอไม่มีความขัดแย้ง ความคิดทุกอย่างมันก็จะโฟลว์ คิดอะไรก็จับจังหวะจับโอกาสได้ถูก
อืม
นะคะ โดยภาพรวมของมันอยู่แล้ว
ครับ
อ่า ไม่จำเป็นต้อง พอเป็นจุดทรัพย์เอาตังไปเก็บไหม หรือว่าไปนั่งอึคิดเรื่องเงินเหรอ
อืม
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ
ครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องของพลังงานและเป็นเรื่องของตรรกะล้วนๆ
ครับ พออาจารย์พูดอย่างเงี้ยผมนึกถึงตัวเองที่แบบว่าเวลาที่ผมคิดงานออกอะส่วนใหญ่คิดได้ที่ห้องน้ำ
อืม <laughs> บอยก็เลยรู้สึกว่าใช่แล้วห้องน้ำคือจุดทรัพย์
<laughs> ไม่ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยความคิดมันแล่นเว้ยมันอาจจะ
<laughs> อืม
ในในศาสตร์ของธาตุน้ำกับธาตุไม้ที่มันบังเอิญคนอยู่อย่างเรามันมันโป๊ะเชะกันตรงนั้นพอดี
ค่ะ
ทุกครั้งถ้าสังเกตจริงๆทุกครั้งเฮ้ยงานมันจะออกช่วงเราอาบน้ำแล้วแบบ
อืม อืม อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้
อ่า บังเอิญว่าอาจารย์รู้ดวงบอยอยู่แล้ว อาจารย์มีคำตอบสำหรับบอยโดยเฉพาะเจาะจงอยู่แล้ว
ครับ
แต่อาจารย์ตอบเป็นภาพรวมสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้รู้ดวงตัวเอง หรืออาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ ในธาตุของโหราศาสตร์จีนมีธาตุน้ำไม้ไฟดินทอง
ครับ อืม
ถ้าเรารู้ดวงของเราเองว่าดวงของเราชอบธาตุอะไร ไม่ใช่ตัวเราชอบนะ
อ่า
ดวงของเราชอบธาตุอะไร เราต้องเสริมดวงด้วยธาตุอะไร
อืม
ใช่ไหมคะ เราจะใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นที่เป็นธาตุธาตุนั้นให้มากที่สุด
อืม อืมอืม
หรือเราจะประจุพลังงานของธาตุนั้นให้มากที่สุด ซึ่งวิธีการประจุมันก็มีวิธีง่ายๆหลายๆวิธี
ครับ
เช่น การใช้ธาตุนั้นที่เป็นธาตุนั้นจริงๆก็คือน้ำ
ครับ
อย่างดวงของบอยเนี่ย บอยก็ชอบธาตุน้ำ
ครับ
อ่า และบอยก็ชอบธาตุไม้
อ่า
บอยจำได้ไหม
จำได้จำได้ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาที่บอยอยู่กับน้ำ บอยจะสังเกตเห็นตัวเองว่าเวลาที่บอยอยู่กับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแบบไหน
อืม
น้ำตก น้ำพุ อาบน้
อ่าครับ
ำ ดื่มน้ำ บอยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มันเป็นเหมือนการเพิ่มพลังของดวงชะตาเข้าไป
อืม เออ
นึกออกไหมคะ
จริง
และที่สำคัญ อันนี้คือเรื่องของดวงก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ย หรือสถานที่เกี่ยวกับธาตุเหมือนกัน ห้องน้ำของบอยอาจจะเป็นจุดที่เป็นทิศทางของธาตุน้ำหรือธาตุไม้ ที่เป็นจุดประจุพลัง
อืม อืม
ของบอยก็ได้
เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าห้องอะไรที่เป็นจุดเรียกทรัพย์เป็นขุมทรัพย์ของบ้านครับอาจารย์
อืม ถ้าในมุมมองของอาจารย์นะคะ ห้องที่มีความสัมพันธ์นะ ในเชิงฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ เรื่องเงินทอง เรื่องทรัพย์ อาจารย์ให้เป็นหลักๆเป็นสามห้องละกัน หรือว่าสามพื้นที่นะคะ
ครับ
ห้องแรกก็คือเป็นห้องรับแขก
อืมครับ
หรือถ้าบ้านใครไม่มีห้องรับแขก ก็คือห้องโถงเปิดประตูเข้ามา
หมายถึงว่าเปิดประตูเข้าปุ๊บนั่นแหละคือห้องโถงของรับของบ้าน่
ใช นะคะ ก็คือห้องแรกที่เราเข้าไปเลย
อืม
นะคะ จุดตรงนี้เป็นห้องที่สำคัญที่สุด โดยส่วนใหญ่แล้วทุกๆบ้านห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
ครับ
อ่าเพราะว่าห้องนอนอาจจะเล็กกว่านี้
ใช่ครับ อืม
ห้องรับแขกเนี่ยใหญ่มาก ซึ่งบางคนอาจจะไม่มีแขกหรอกนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องโถง ห้องโถงตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สะสมพลังงาน ที่เราเคยทำคลิปในเทปเก่าๆไปมันก็คือเป็นเหม่งตึงภายใน
อืม อืม
เปรียบเทียบกับอวัยวะของคนก็คือกระพุ้งแก้ม เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยคือแก้มลิง ลิงเวลากินข้าวไปแล้วชอบซ่อน
อืม
กินอาหารชอบซ่อนไว้ในกระพุ้งแก้มใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แก้มลิงก็คือการสะสม การเก็บสะสมพลังงานเอาไว้เพื่อนำไปใช้
อืม
เอ่อ นี่แหละคือจุดรวม เพราะฉะนั้น ณ จุดนี้ห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกจะต้องกว้าง โล่ง
ครับ
สว่าง ไม่รก
อืม
นะสำคัญมากคือไม่รก
ครับ
ถ้าถามว่าของเยอะแล้วทำยังไง หาที่เก็บ ไม่มีที่เก็บอาจารย์
อืม
หาที่เก็บหมายความว่าไม่ได้ไปหาที่เก็บที่อื่น จะเก็บแถวนี้ก็ได้
ครับ
แต่เก็บให้มันเป็นระเบียบ
อืม
เอาตู้มาสักใบสองใบ
ครับ
แล้วยัดมันเข้าไป
อืม
ข้างในอ่ะมันรกมองไม่เห็นแต่ข้างนอกต้องมองเห็นมันเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
และมีพื้นที่โล่งให้มากที่สุด
ครับ
เพื่อมีการรวมตัวของพลังงาน
อืมครับ
นะคะ อืม และถ้ามีการกระตุ้นพลังงานที่ดีเพิ่มขึ้นอีก อ่า จะยิ่งดีมากขึ้น อ่านี่จะเป็นจุดที่จะทำให้มีการสร้างกระแส
อืม อืม
ของการเรียกทรัพย์ได้มากขึ้น
ครับ
นี่แหละคือจุดที่สำคัญที่สุด
อืม นี่คือห้องโถงมีอีกห้องไหมครับอาจารย์
อ่า นอกจากห้องโถงแล้วก็จะเป็นห้องทำงาน อ่ะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีการ
ครับ
work from home
อืมอืม
มากขึ้น
ครับ
บ้านบางบ้านที่อาจารย์ประจักษ์ฮวงจุ้ยหลายๆบ้านเนี่ย จากเดิมที่ไม่เคยมีห้องทำงาน ก็ทำห้องทำงานเอาไว้แล้วก็มี
ครับ
แล้วบางคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นนายหน้า
อืม
ตอนนี้อาชีพเนี้ยเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีห้องทำงาน ห้องเนี้ย
อืม
ต้องเป็นห้องที่มีพลังงานที่ดี และเป็นห้องที่เป็นตัวประจุโชคลาภ พลังงานของโชคลาภ
อืม ครับ
ให้กับผู้ที่ใช้งานหรือผู้ที่อยู่อาศัย
ครับ
นะคะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่จุดไหนของบ้านก็ตาม แต่ห้องเนี้ยคือห้องที่สามารถสร้างทรัพย์ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าไม่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ย
ครับ
ก็ห้องเนี้ยเป็นห้องที่สำคัญแต่ถ้ามีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยต้องเลือกจุด
อืม อ่า
ต้องเลือกจุดที่จะไปทำสมมุติกำลังจะทำอยู่แล้ว เสียตังค์ให้ช่างทำอยู่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยๆควรจะต้องรู้ว่าควรจะต้องเอาไว้ที่จุดไหนของบ้าน จะดีกว่า
อืม
เพื่อที่อย่างน้อยๆนะคะ ไม่ใช่อย่างน้อยสิ จะทำแล้วจะเสียตังค์แล้ว มันต้องได้แบบเป็นกอบเป็นกำจริงจัง
อืม
ได้เพิ่มแล้วสร้างทรัพย์ให้เราได้จริง
ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้องค่ะ
ในการชี้จุด
อ่า
อืม
ยกเว้นคุณจะหาความเชี่ยวชาญด้วยตัวคุณเองก็คือไปเรียน
อืม
เมื่อไหร่คุณได้เรียนรู้แล้วค่อยไปทำ กรณีที่ไม่มีห้องทำงานก็จะเป็นส่วนที่สาม
ครับ
นะคะ นั่นก็คือจุดที่คุณนั่งประจำ
อืม
อืม
ครับ
อย่างเช่นเราอยู่บ้านของเรา เราไม่มีห้องทำงาน มีจุดที่เรานั่งประจำไหม
อืม
ส่วนใหญ่มักจะเป็นโซฟา
ครับ หน้าทีวี
หน้าทีวี ตรงไหนที่มันสบายเราก็ชอบไปนั่งตรงนั้น
ครับ
ถูกไหมคะ โดยทั่วไปก็คือโซฟานั่นแหละ โซฟาเนี่ย จุดไหนที่เรานั่งประจำ โซฟาอาจจะยาวเป็นตัว L
อืม
บางทีโซฟาตัว L ตัวนี้ จุดที่จะเป็นจุดที่ก่อโชคลาภอาจจะอยู่หัวมุมนู้น หรืออาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อ อ๋อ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 
นี่ก็จะต้องใช้ฝีมือ
ครับ
ใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญในการชี้จุดบอกให้ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนที่ดี แต่โดยภาพรวมหากคุณนั่งจุดไหนบ่อยๆ คุณก็ควรจะทำให้จุดนั้นมันเป็นระเบียบ
อืมอืม
โล่ง กว้าง
อืม
สว่าง นะคะ
ไม่รก
แล้วก็ไม่รก
อาจารย์ครับพอเรารู้อย่างนี้แล้วมันนอกจากห้องที่เราพูดไปทั้งหมดห้องน้ำห้องอ่าห้องโถงห้องรับแขกห้องทำงานมันมีห้องอื่นไหมครับที่สามารถ กระตุ้นทรัพย์อย่างเช่นห้องครัวหรือว่าห้องนอนอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ถ้าในมุมมองของอาจารย์นะคะ ในทัศนะของอาจารย์อาจารย์มองว่าห้องนอนและห้องครัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ไปบ่งบอกหรือว่าเกี่ยวพันสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องของ สุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวมากกว่า
ครับ อืม ครับ
นะคะ อย่างห้องครัวเนี่ยเราต้องทำอาหารกิน เราก็จะมองถึงเรื่องของสุขภาพ
ครับ
อ่ะและสิ่งต่างๆที่อยู่ในครัวนั้นนะคะ ถ้ามีความขัดแย้งกันก็มองไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วย เช่น การที่เราจะไปดูฮวงจุ้ยห้องครัว เรามักจะใส่ใจและสนใจในเรื่องของเตา แล้วก็ซิงค์น้ำเป็นสำคัญ
อืม
เตาเนี่ยเราก็มองเป็นธาตุไฟ ซิงค์น้ำเรามองเป็นธาตุน้ำ
ครับ
ไฟกับน้ำมันตีกันโดยตรง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ เตาไฟกับซิงค์น้ำมันอยู่ตรงข้ามกัน
อ่า
ตรงๆเลยหรือว่าติดกันเลยแบบนี้จะไม่ดี เพราะว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวก็อาจจะมีปัญหานะคะ
อืม
รวมถึงในเรื่องของสุขภาพน้ำไฟตีกันก็จะมีปัญหาในเรื่องอื่นๆขึ้นมาได้อีกในทางฮวงจุ้ย
อื
ค่ะ
ม
และในห้องนอนนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรง
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
การนอนให้ถูกทิศทาง เสริม ดวงชะตาได้ยิ่งดี
ครับ
หรือว่าไม่ขัดกับ ชัยภูมิ นะคะหรือว่าทำให้เรานอนหลับได้ดียิ่งขึ้น
อืม
การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
หรือบรรยากาศในห้องนั้นการตกแต่งทำให้ไม่เครียด
ครับ
มีความผ่อนคลายเข้าไปแล้วนอนหลับสบาย สุขภาพเราก็จะดี
อืม อืม
เข้าไปแล้วมีความโรแมนติก สามีภรรยาก็เครียดเครียดมาจากที่ทำงาน
อืม
ก็ไม่ทะเลาะกัน
อืม
ถูกไหมคะ ถ้าเข้าไปปุ๊บมีแต่ความรู้สึกที่แบบเครียดมองไปตรงไหนก็เครียด ทำไมห้องนอนมันเหมือนห้องทำงานจังเลย
อืม
ก็เอางานมา เหมือนเอาความรู้สึกของการทำงานมาอยู่ในห้องนอน ก็ทำให้เครียดยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นห้องนอนกับห้องครัวอาจารย์จึงมองว่า
อืม
เอ่อ มันเป็นสิ่งที่ชี้ไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องสุขภาพมากกว่า
อืม อืมอาจารย์ครับถ้าสมมติว่าเรายังรู้สึกว่าเราอยากได้โชคได้ลาภจากห้องนอนอยู่เผื่อณวันหนึ่งเราฝันเห็นเลขเด็ด
อืม
<laughs> มันสามารถวางฮวงจุ้ยยังไงให้เราฝันได้โชคลาภลอยบ้างครับอาจารย์
อืม ทำได้ค่ะ ทำได้ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวิชาขั้นสูงนะ
ครับ
อ่า มันจะต้องมีการคำนวณเฉพาะเจาะจง ใช้ดวงของเจ้าชะตา
อืม อ๋อ
อ่ะ ใช้ผังของบ้านนะคะ
อืม
ผังฮวงจุ้ยของบ้าน ซึ่งมันก็จะมีหลายระดับขั้น แล้วก็มีหลายวิชา
ครับ
ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมีการเฉพาะเจาะจง เจาะลึกเข้าไปในบ้านแต่ละหลัง และบุคคลแต่ละคน
อ๋อ
อ่า
ครับ
นะคะ
อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปข้อคิดของการที่ผู้อยู่อาศัยใช้ประโยชน์จากการจัดฮวงจุ้ย
อืม
และต้องวางแผนชีวิตอย่างไรควบคู่กันไปด้วยครับอาจารย์
อืม คำถามของบอยคือใช้ประโยชน์จากฮวงจุ้ย ใช้ประโยชน์จากฮวงจุ้ยแปลว่าเราจะทำฮวงจุ้ยให้มันดี
อืม
จัดฮวงจุ้ยให้มันดี โอเค ทีนี้ฮวงจุ้ยมันจะเป็นตัวที่มาช่วยทำให้เราดีขึ้นแต่อย่างหนึ่งก็คือดวงชะตาก่อน
ครับ อืม
นะคะ อาจารย์ให้ข้อคิดอย่างนี้ว่า ถ้าเรารู้ดวง
อืม
รู้ทันดวง ว่าจังหวะชีวิตเราเป็นแบบไหน
ครับ อืม
ช่วงไหนดี ช่วงไหนไม่ดี รู้ทันจังหวะชีวิตของเรานะ
ครับ
แล้วเราก็มาใช้ฮวงจุ้ย ให้เป็นประโยชน์ได้ ด้วยการที่เมื่อช่วงที่เราดวงไม่ดี ฮวงจุ้ยจะเป็นตัวที่ดึงเราไม่ให้ตกมา
อืม อืม
และเมื่อไหร่ที่เป็นช่วงที่ดวงเรากำลังดีหรือดวงเราขึ้น
อืม
น้ำขึ้นให้รีบตัก ฮวงจุ้ยจะเป็นตัวที่ถูกเรานำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเยี่ยม นั่นคือจะเป็นตัวคูณสอง คูณสาม คูณสิบ หรือคูณร้อยเลย
อืม อืม
ชีวิตเราที่ดวงกำลังขึ้นแบบเนี้ย พอมีฮวงจุ้ยมันจะไปแบบนี้ไปเลย
อืม อืม
นี่แหละคือการใช้ประโยชน์จากฮวงจุ้ยให้ส่งเสริมดวงชะตาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมารู้ดวงกันก่อน
อืม อืม อืม
รู้เท่าทันว่าช่วงไหนจะเป็นจังหวะ และโอกาสที่ดีของดวงของคุณ นำฮวงจุ้ยนั้นมาเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
และเป็นตัวคูณสิบคูณร้อยให้กับดวงชะตาของคุณค่ะ